ปิดจบงานภารกิจวันนี้ค่ะ วันนี้มีการย้ายไม้นะคะ ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลย เพิ่งจะเสร็จสิ้นวันนี้นะคะ มีการแบ่งประเภทตั้งแต่ FH1 นะคะ จนถึง FH59 เลย สวัสดีค่ะพี่เก้อัดคลิปนิดนึงสวยมากค่ะ หลังจากที่ทดลองเนาะเอาไม้นะคะ เป็นประเภทเสน่ห์จันทร์มาไว้นะคะ ตอนนี้น่าจะเข้าวันที่ 4 แล้วไหมไม้ยังดูเด้งสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ ไม่มีการเหี่ยวเฉาอะไรเนาะเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปเลยว่าแดดเขาไม่ได้แสบร้อนนะคะ ไม่ได้แดดแบบ ตรงแรงๆนะคะ ก็ค่อนข้างดีมากๆเลย จากการ test ไม้เอามาวาง มีการจัดไม้ตามหมวดหมู่เลยนะคะ ก็จะหาไม้ง่ายมากขึ้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ย้ายมาจาก phase 1เนาะในส่วนของ phase 1นะคะ เราก็ยังเลี้ยงอยู่นะคะ จะเป็นไม้แม่พันธุ์แล้วก็ลงกระถางใหญ่เท่านั้นค่ะนะถ้าเป็นไม้ไซส์เล็กหรือว่าที่เราคัดออกมาแล้วเนี่ยเราจะมาเลี้ยงที่นี่จะปลอดภัยกว่านะคะ เพราะว่าไม่โดนฝนไม่โดนน้ำค้างแรงเนาะแล้วช่วงนี้เดี๋ยวมันจะเข้าหนาวแล้วก็มีน้ำค้างช่วงเช้านี้ตัวดีเลยนะคะนะสำหรับพี่ๆที่เลี้ยง ธรรมชาติเนาะน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะคะ move ไม้มาส่วนหนึ่งค่ะ นี่โอ้โหลุยงานกันเต็มที่ค่ะ ทีมงานเรามี 3 คนนะคะ ช้อยกลับไปตอนเย็นแล้วนี่ก็โหขนไม้กันมานะคะ ตั้งแต่เช้าเลยจนเพิ่งเสร็จตอนเย็นนะคะ เรามีการจัดประเภทตั้งแต่ FH1 จนถึง FH59 เลยค่ะ แล้วก็มีบางต้นก็อาจจะต้องมาปั้นฟอร์มกันใหม่ บางทีก็มีเผือกบ้างหลุดเขียวบ้างนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ยังพื้นที่ว่างให้ลูกไม้ของพี่เกในหลาย ๆ รหัสเลยโหสวย นี่ค่ะ <coughs> นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวจะหลังจาก setting ระบบเรียบร้อยแล้วเนาะอาจจะมีมาไลฟ์สดนะคะ แบ่งปันไม้กันด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วย โอ้โห เหนื่อยกันมาก พี่เก้เดี๋ยวต้องหาเวลาไปตัดผมด้วย โอ้โห สุดติ่ง นี่ค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ไม่สวยขนาดนี้ครับ นี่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 พาชมนี่ปิดท้ายนิดนึงค่ะ นี่โอ้โหสวยมากนะคะทำงานกันสุดๆนี่โอ้โหนี่ตัวเจ็บตัวแรเลยค่ะ นี่ดูในกล้องไม่รู้ว่าแตกต่างไหมนะคะ แต่จะบอกว่าแตกต่างชัดเจนมากนะคะ นี่ รหัสนี้ค่ะ นี่ฝากติดตามด้วยค่ะ